ต่อมาข้อที่ 14 เนี่ยครูทำให้ดูทุกข้อเลย เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่เรียนออนไลน์ แต่ครูอยากให้นักเรียนเรียนได้ทุกที่ทุกโอกาสนะคะ จงหาสมการเส้นตรง มีสมการเส้นตรง ที่ยังไง ใช้คำว่าตั้งฉากนะ กับสมการนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนแอบรู้แล้วแหละว่า สมการเส้นตรงที่นักเรียนอยากได้นะ สูตรของมันนะ คือ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x 1เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้จุดผ่านคือ x 1กับ y 1แต่คุณจะต้องรู้ความชันด้วย เพราะฉะนั้นครูให้สมการเส้นตรงที่อยากได้ความชันเป็น m สมการเส้นตรงเส้นนี้ความชันคือ m 1โอเคนะ ซึ่งสมการเส้นตรงที่นักเรียนเห็นณขณะนี้ที่ตั้งฉากเนี่ย นักเรียนหาความชันของสมการเส้นตรง m1 ได้จากไหนคะ สมการเส้นตรงเส้นนี้อยู่ในรูปทั่วไป นักเรียนติดลบไว้ก่อนนะ ติดลบไว้ก่อน หลังจากนั้นเอาสัมประสิทธิ์หน้า x คือเลข1เนี่ยมาวาง และส่วนด้วยสัมประสิทธิ์หน้า y ซึ่งถ้ามีเครื่องหมายลบนักเรียนเอาลบมาด้วย ลบ7เพราะนั้นความชันของเขาคือ1ส่วน7นักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ความชันของเส้นตรงของเราเนี่ยนะคะ คือ m เนี่ยครูทดตรงนี้ไว้ก่อนนะครูทดตรงนี้ไว้ก่อน คือ m คูณกับ m1 เท่ากับ1ส่วน โทษที ลบ1เพราะฉะนั้น m ของเราไปคูณกับ1ส่วน7เท่ากับลบ1ซึ่งจะทำให้เราได้ m เป็นลบ7นี่ไง ได้แล้ว อ่ะ เราได้ m เป็นลบ7แล้วนี่ก็ไปแทนตรงนี้ค่ะ แต่สิ่งที่ไม่รู้ก็คือ y 1เนาะ ลบ7กับ x 1เนี่ย คือสิ่งที่ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้มาอ่านโจทย์ต่อ โจทย์บอกว่าเราล็อกข้อที่ 13 เลยก็ได้ว่า เฮ้ย ไอ้เส้นตรงเส้นนี้เนี่ยนะ ที่อยากได้เนี่ย เขาได้ไปผ่านจุดที่เส้นตรงเส้นนี้ ตัดกับเส้นตรงเส้นนี้ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าหาจุดตัด จุดตัด นั่นเองก็คือการแก้สมการ เพราะฉะนั้นการแก้สมการของนักเรียนเนี่ยก็คือให้ x ลบ 7y ลบ 11เนี่ยเท่ากับ 0 เป็นสมการที่ 1 เนาะ กับ 3x บวก 5y ลบ 7 เท่ากับ 0 เนี่ย เป็นสมการที่ 2 ครูคงต้องกำจัดตัวแปร x ก่อน เพราะว่าสัมประสิทธิ์เขามันไม่เท่ากัน ครูให้สมการที่ 1 นะคะ คูณ 3 3 คูณสมการที่ 1 ครูก็จะได้เป็น 3x ลบ 21y ลบ 33 เท่ากับ 0 เป็นสมการที่ 3 หลังจากนั้นนักเรียนสังเกตดูนะ ครูอยากจะกำจัดตัวแปรนี้ y ติดลบ ครูจะเอา 2 สมการนี้มาลบกัน แต่ครูจะเอา 2 ตั้ง แล้วครูจะลบด้วย 3 เพราะนั้นก็จะได้สมการที่ 2 ลบด้วยสมการที่ 3 เอาละนะ ลบนะ ลบกันหายนะ 5y ลบด้วยลบ 21y ลบตัวนี้เจอลบตัวนี้เป็นบวกเนาะ ก็จะได้ 5y บวก 21 เป็น 26y ตรงนี้ติดลบนะ ลบเจอลบตรงนี้เป็นบวกนะ ลบ 7 บวกกับ 33 นะ เขียนไว้ก่อน ลบ 7 บวกกับ 33 ก็เหมือนกับตัวนี้ลบเนาะ 7 8 9 10 11 12 13 เหลือ 6 เป็น 26 นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้บวก 26 เท่ากับ 0 ครูลบเลขไม่ค่อยเก่งนะ 26y เท่ากับลบ 26 y เท่ากับลบ 1 โอเค ได้ y แทนที่ y ลงไปในสมการที่ 1 แล้วกันนะ ตรงนี้นะ เราก็จะได้ x ลบ 7 กับลบ 1 ลบ 11 เท่ากับ 0 เราได้ x บวก 7 ลบ 11 เท่ากับ 0 เพราะนั้น x ของเรา 7 8 9 10 11 ได้ลบ 4 เนาะ เท่ากับ 0 หรือ x ของเราเนี่ยมันเท่ากับ 4 เนี่ยครูมี 2 ค่าแล้ว ค่านี้นะคะ คือ y แล้วก็ค่านี้คือ x x กับ y ที่ครูพูดถึงเนี่ย มันหมายถึง x 1แล้วก็ y 1เพราะเขาคือจุดที่ผ่านเนี่ยครูมาเขียนตรงนี้ เพราะนั้นเราได้จุดที่เส้นตรงผ่าน ตรงนี้นะคะ ครูได้ x เป็น 4 แล้วก็ได้ y เป็นลบ1ไอ้จุดนี้ครูให้เป็น x 1แล้วก็ y 1นักเรียนก็เอาไปแทนที่ตรงนี้ได้เลย เพราะนั้นเราก็จะได้ y ลบ y 1ติดลบ1ลบ7คูณ x ลบ4เพราะนั้นลบเจอลบเป็นบวก เราก็จะได้ลบ 7x แล้วก็บวก 28 จำเป็นจะต้องตอบในรูปสมการรูปทั่วไปย้ายไปค่ะ บวก y บวก 1 ลบ 28 เท่ากับ 0 หรือ 7x บวก y ลบ 27 เท่ากับ 0 เห็นไหม ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ